มีคนหวนไป แล้วก็พูดไปแล้วก็สาวไปว่าคุณพ่อทำมาดี คุณลูกเนี่ยจบชีวิตอนาคตของตัวเองไม่พอ ยังทำลายชื่อเสียงที่ คุณพ่อ สั่งสมมา แล้วมิหนำซ้ำยังเกี่ยวพรรคหนึ่ง นะครับกระชากลงหลุมไปด้วย กระชากลงหลุมไปด้วยแล้วมีความรู้สึกว่าวันนี้เนี่ย ความรับผิดชอบของคนคนเดียวมันไม่พอจริงๆครับสังคมก็เลยออกมาเรียกร้องว่าพรรค หรือต้นสังกัดต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบ ก็ล่าสุดก็ออกมารับผิดชอบออกมาพูดออกมาชี้แจงแถลงไขไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าสังคมจะพอใจหรือเปล่าเนาะ สังคมจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยวันนี้โอเคแล้วในฐานะต้นสังกัด มามีความรับผิดชอบออกมาพูดออกมานะชี้แจงกับประชาชนประมาณนี้พอหอมปากหอมคอ หัวหน้าพรรคก็บอกว่าจะไม่พูดอะไรอีกแล้ว เพราะว่าตัวแทนพรรคพูดไปหมดแล้ว นะ ก็ทำให้พรรคชิบหายแหละครับ นะ ก็ทำให้พรรคชิบหายแหละ ตัวคนน่ะไปแล้ว รายการโหนกระแสวันนี้ออกมาโดยเฉพาะผู้เสียหายที่ออกมาบอกว่า พี่หนุ่ม พูดกับคุณหนุ่มกรรชัยคุณหนุ่มกรรชัยเฮ้ยตกใจเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ กราบ จะให้กราบก็เอาแล้ว แล้วกราบจริงด้วย อ้อนวอน ขอมีอะไร กับเด็กอายุ18สถานที่เดียวห้องเชือดก็ห้องเดียวกันมุมก็มุมเดียวกันพฤติกรรมก็พฤติกรรมเดียวกันโอ้นี่ชิบหายหมดแล้ว ชิบหายหมดแล้วชิบหายหมดจริงๆนะครับ แล้วมีมากกว่า 10-20 ราย พฤติกรรมถึงขนาดไหนคุณรู้ไหม ผู้เสียหายหนึ่งก็ถ้าใครได้ดูรายการของคุณหนุ่มเนี่ยนะ น้องคนนั้นบอกว่าเหตุเกิดปี57เหตุเกิดปี57แล้วมาเจอ นะครับกับผู้ต้องหาอีกทีหนึ่ง ในปี61หรือ60ไม่มั่นใจ นะครับใครจำได้ถึงละเอียดขนาดนั้นก็ <laughs> คือผมฟังเรื่องพวกนี้คือไม่ได้เป็นคนดีแต่ไม่ได้เหี้ยขนาดนั้นฮะ ไม่ได้เป็นคนดีแต่ไม่ได้เหี้ยขนาดนั้นฮะแต่ประเด็นคือมึงฟันใครเนี่ยมึงจำก็ไม่ได้เลยเหรอ คือ ใช้คำไม่สุภาพหน่อยนะ คือมันต้องฟันเยอะขนาดไหนถึงจำว่าเฮ้ยคนนี้กูฟันไปอย่างวะเนี่ย มันถึงก็จำไม่ได้เลยอะนะครับ ว่ากับใครมาบ้าง เขาบอกเขาจำหนูไม่ได้ แล้วหนูก็โดนล่อลวงเป็นรอบที่สอง ถ้าใครได้ดูนะฮะ หนูก็งงมากๆว่าทำไมเขาจำหนูไม่ได้ไม่ต้องงง <laughs> ไม่ต้องงง เพราะจำนวนมันไม่น้อย พอมันไม่น้อยมันก็ จะจำใครไหวอ่ะ จะจำได้หมดไหมเล่า นี่นะฮะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าวันนี้ ทนายตั้ม สิทธา ทนาย ฮีโร่ใช่คำว่าฮีโร่จอมอย่าบอกว่าหิวแสงนะเคืองเลยเพราะว่าอันนี้คือมันเป็นภัยต่อสังคมนะ มันเป็นภัยต่อสังคมคุณไปบอกว่าทนายตั้มหิวแสงผมค้านตายเลยเพราะว่ามันเป็นภัยต่อสังคม คนต่อไปอาจจะเป็นลูกหลานคุณก็ได้ นะคุณประดิษฐ์บอกน่าจะเป็นโรคจิต กราบเธอขอมีอะไรด้วยกับเด็กแล้วใช้ วาทกรรมแบบนี้กับผู้เสียหายในทุกๆคนเหมือนกันหมดเลยเป็นแพทเทิร์นเดียวกันว่ากราบเธอ ขอเธอวันนี้ไม่ไหวแล้วมันไปดแล้ว นะขึ้นห้องเชือดแล้วล็อกห้องแล้วมันคงไม่เหลืออะไรอีกแล้ว นะ จำหน้าไม่ได้ เวียนพบมาบรรจบกันอีก2 ปีใครเหรอก็ใช้พฤติกรรมเดิมๆก็จัดการเหมือนเดิม จนมีความรู้สึกว่าวันนี้คุณนึกสภาพสิคนเรา นะถ้าคุณจะไป นะ featuring กับใครสักคนหนึ่งอ่ะ คือมันต้องจำได้ป่ะมันไม่ได้เยอะถึงขนาดจำไม่ได้หรือนานถึงขนาด 20-30 ปีถึงจำหน้ากันไม่ได้มันไม่มีหรอกคือไม่ต้องงงบอกรายการโหนกระแสบอกคุณหนุ่มคุณหนุ่มก็รู้แหม คาสโนวาเก่าก็ต้องรู้ว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่มันน่างงหรอกเพราะแสดงว่าจำนวนผู้เสียหายเนี่ยมันเยอะ คือมันผิดจริงอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันมัดแน่นอ่ะ แล้วคุณหนุ่มก็บอกว่าไง ว่ามีอีก3คลิป บอกกับทางคุณหนุ่มว่า ทนายตั้มจะเดินทาง มอบหลักฐานเหล่านี้ให้กับพนักงานสอบสวนคือได้เห็นคลิปต่อไปจากนี้คือฆ่าตัวตายแน่นอน <laughs> มันต้องคลิปขนาดไหนเฮ้ยเท่าที่เป็นคลิปเสียงเนี่ยนะ อันนี้เรามาเม้ามอยกันมันๆนะไม่ได้ว่าวันนี้ไม่มีสาระนะถ้าใครจะฟังสาระวันนี้เนี่ยไม่ต้องฟังก็ได้แต่เอาแบบเรามาเมาส์เหมือนชาวบ้านคุยกับชาวบ้าน คือถ้าวันนี้เนี่ยคลิปเสียงเนี่ยยังไม่ผูกคอตายอีกเนี่ย แล้วทนายตั้มก็ไปตอกย้ำในรายการโหนกระแสว่าเฮ้ยมันมีคลิปที่ เอาเหอะถ้าผู้ต้องหาได้เห็นคลิปนี้ คืออยากที่จะลาโลกขึ้นมาทันทีแล้ว <laughs> ผมว่านะเอาจริงๆ ผมว่าคลิปแรมโบ้อีสานเนี่ยนะ ท่านเสกสกลเนี่ยนะอัฏฐาวงศ์เนี่ยมันชัดแล้วนะ แล้วตอนนี้นะประกาศลาออกเลียนแบบคุณปริญไปแล้วว่า ไม่ต้องการให้ท่านนายกรัฐมนตรีด่างพร้อยก็เช่นเดียวกัน คุณปริญก็ไม่อยากให้ พรรคประชาธิปัตย์ด่างพร้อยแต่วันนี้ พูดเถอะฮะพูดยังไงก็พูดเถอะฮะคือคนไทยเนี่ยก็คือคนไทยจริงๆเขาก็มองไปถึงต้นสังกัด วันนี้ก็เหมือนกันน่ะหมาไปกัดคนเขาไม่ได้ตีหมาอย่างเดียวนะเขาด่าเจ้าของด้วย เขาสาปส่งเจ้าของด้วยคือมันเป็นเรื่องจริงแล้วคนไทยเป็นอย่างนี้ ไอเราก็เป็นคนไทย ก็ถ้าถามว่าพฤติกรรมเนี่ยอย่างเงี้ยมันใช่ไหมก็บอกว่าใช่ <laughs> เป็นเราเราก็ด่ายันเจ้าของ ไม่ใช่เรื่องแปลกสวัสดีคุณมอเจริญยนต์ชาตินะฮะคุณวิทยาสวัสดีนะฮะพี่อ้อมสวัสดีฮะ ด่ายันเจ้าของอ่ะ เอาถูกไหม วันนี้คุณเสกสกลก็ไม่อยากจะทำให้ท่านนายกรัฐมนตรีเสื่อมเสีย ชื่อเสียงแต่อย่างใดก็ออกมาประกาศลาออกทุกตำแหน่งเหมือนกับคุณปริญ ตอนนี้ก็ไม่ใช่หัวราชสีห์ไม่ใช่ องครักษ์พิทักษ์ลุงตู่แล้ว วันนี้ก็ออกมาเป็น ปุถุชนธรรมดาไปแล้วเรื่องหวยก็ไม่รู้ไปถึงไหนอีลุงตุงนางไปซะหมดนะก็คาราคาซังกันไปซะหมดอะนะไปจับ โน่นไปจับนี่มังกรฟงมังกรฟ้ามังกรเขียวมังกือเขียวเนี่ยนะฮะ ก็คาราคาซังอ่ะไม่เป็นไรเอาคุณปริญก่อน เดี๋ยวไปเรื่องอื่น <laughs> เดี๋ยวเพลินไปเรื่องอื่นทีนี้ ไอเราไม่ได้เล่ากับความรู้สึกว่าสนุกและขนองปากนะต้องบอกก่อนนะ เทปนี้เนี่ยถ้าใครต้องการสาระเนี่ยอยากเข้ามาฟังอันนี้คือการคุยกัน คือเราคุยกัน ว่ามันต้องชั่วขนาดไหนมันต้องทำกับคนเยอะขนาดไหนถึงจำหน้า คนที่เราไปกระทำไม่ได้เราเป็นผู้ชายทำไมเราไม่รู้แสดงว่ามึงเนี่ยโอ้โหวันละคนสองคน เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าออกไปโหนกระแสผู้หญิงมันก็งงสิว่าทำไมจำหน้ากูไม่ได้ทำไมจำหน้าหนูไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นเอ้า อันนี้คือช็อตที่สองแล้วนะ ช็อตที่สองนะ ที่คลิปเสียงมันออกไปแล้วมันชัดเจนลักษณะคล้ายๆแนวเดียวกับแรมโบ้อีสาน พอช็อตที่3ก็มาออกรายการโหนกระแสพอช็อตที่4ก็ปล่อยคลิปและส่งคลิปเหล่านี้ นะครับให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อให้พูดง่ายๆก็คือจบอนาคตนะครับเจอคลิปนี้คือไม่ต้องสู้ไม่ต้องต่อสู้ในชั้นศาลให้เหนื่อยอีกต่อไปแล้ว ไม่ต้องแก้ต่างแก้ตัวว่าตัวเองไม่มีพฤติกรรมไม่ได้ทำเป็นคนดีไม่เคยมีเข้าใจผิดโดนกลั่นแกล้ง จากพรรคก้าวไกล ทิมพิธาไม่งงอ่ะ พรรคก้าวไกลอ่ะทิมพิธานี่งงเลย เอาเท้าก่ายหน้าผากเลยอยู่ๆมันโดนหางเลขได้ยังไงกับคดีเหล่านี้นะ สะเทือนไม่หมด ไอ้ที่พูดเนี่ยไม่ได้พูดเอามันแต่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ นักการเมืองเนี่ย ต้องมือสะอาดจริงๆครับต้องมือสะอาดจริงๆไม่ใช่พรรคหนึ่งมีทั้งกิ๊กมีทั้งชู้มีทั้งชู้มีทั้งกิ๊กมีทั้งกุ๊กมีทั้ง โอ้โห รวมมิตรมั่วตัวอีลุงตุงนางไปทั้งหมดลูกใครเมียใครหลานใครอะไรยังไง นะครับมันผสมรวมมิตรกันอีลุงตุงนางไปทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะ <laughs> บางทีเนี่ยมันก็ตามล้างตามเช็ดกันไม่ไหวนะไอเนี่ยงอกมาทีละดอกสองดอกคุณอย่าลืมนะ อันนี้ไม่ได้พูดแค่องค์กรพรรคการเมืองนะคุณ เอาองค์กรที่มันใกล้ตัวคุณนะ มันก็มีเรื่องพวกนี้มันอยู่ที่ตัวบุคคลแต่มันทำให้องค์กรเนี่ยพังพินาศคุณเข้าใจไหม องค์กรอย่างที่ไหนที่เรา เห็นข่าวกันเป็นกุ๊กกินปิ๊กกินชูเป็นชี้อันเนี้ยอย่างโรงเรียน วงการศึกษาก็มีคุณอย่าลืมนะ ข่าวพวกนี้มันออกมาก่อนวงการทำงานธนาคารนายแบงก์ก็มี ผู้จัดการกับเซลล์กับผู้นี่ก็เหมือนกัน รองหัวหน้าพรรคมาก็โอ้โหเก็บ เบี้ยรายทางเลยกินรายทางเลยซึ่ง ถ้าคนสองคน มันก็ไม่ว่าหรอกแต่นี่มันโอ้โหคุณเอ้ย มีกันกินเวียนมาบรรจบจนจำหน้ากันไม่ได้นี่สาหัสสากรรจ์นะ แล้วรอลุ้นนะ รอลุ้นคลิป ที่ทนายตั้มจะเปิด ถัดไปจากนี้เนี่ย พูดกับคุณหนุ่มกรรชัยบอกว่าถึงกับเจ้าตัวฆ่าตัวตายแน่นอน ฆ่าตัวตายแน่นอนเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นสิ แค่บอกว่าวันนี้ยอมจำนนด้วยหลักฐานหลายสิ่งหลายอย่างคุณดูนะเอฟเฟกต์ของคุณปริญเนี่ย ถึงขนาดทำให้แรมโบ้อีสานเนี่ยต้องลาออกนะเพราะถ้าวันนี้แรมโบ้อีสานไม่ลาออกนะ แล้วยังปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้นะความเสื่อมเสียเนี่ยมันไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอนซึ่งเป็นห่วงท่าน เป็นห่วงประยุทธ์จันทร์โอท่านประยุทธ์เพราะว่า เมื่อวานใช่ไหมมันลิ ก็จัดไปชุดหนึ่งดอกใหญ่ๆนะครับกับข้าวเหนียวมะม่วง กับกินรีต้นละแสน นะครับกับรถไฟ120 ปี และกับอะไรอีกอะคราวนี้ บอกแล้วซอฟต์พาวเวอร์ คุณเห็นไหมครับปิดอะไรปิดได้ นะครับ ปิดอะไรปิดได้แต่คุณไม่สามารถปิดความชั่วความเลวได้เลยอ่ะ มันพร้อมที่จะมีลำโพงวัดกระจายไปทั่วโลก ที่จะคอยประกาศว่าประเทศไทยเกิดอะไรขึ้น วันนี้ประเทศไทยเกิดอะไรขึ้น